ปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่ง จะเรียกก็คือรัฐบาลเนี่ยอาจจะได้สามารถจะโชว์ฟอร์มว่าเศรษฐกิจมันเริ่มจะฟื้นตัวนะ
อื
อย่างจริงจังนะเนี่ยปีหน้า
มอืมอืมอืม
68
ครับ
68ปื้อไปกลางปีขึ้นไป
อืม
พอดีใช่ไหมเปลี่ยนแปลงเยอะนี่
ใช่ผู้ว่าแบงค์ชาติ
ผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยใช่ไหม
อืม
แล้วปลดก่อนได้ไหมครับอาจารย์
<laughs> อาจารย์แน่ดีนะ ตามกฎหมายไม่ควรทำ
ไม่ควรนะใช่ใช่ครับเราก็เปลี่ยนกฎหมายแทนอาจารย์
เออ
ก็เอาอย่างนี้ก็เราก็ใช้คือ ถ้าแบงก์ชาติ
อาจารย์อยากให้ประนีประนอม
อืม
วันนี้วันนอมเพราะมันต่างชาติเขาก็ดูอยู่
ครับ
ครับ
ใช่ไหมถ้าบ้านนี้มันทะเลาะกันเนี่ยมันก็ไม่ดี
อื
อืม
ม
ใช่ไหมถ้าปล่อย transitioning แบบ smooth transition
ครับผม
ครับ
ก็ดูดี
แต่ดูท่านก็เงียบไปเยอะนะฮะ ท่านผู้ว่า
ก็ดีเพราะจนด้วยเหตุผล แล้วอีกอย่างเนี่ยนะถ้าตามเราต้องตาม factor อย่าลืม 2.0 ตาม 2.0 factor
ครับ
อาจารย์เขาลดดอกเบี้ยแน่เ
เรา
อืม
ขาลดอีก
เขาลดดอกเบี้ยแน่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
แบงก์ชาติจะต้องทำต้องเตรียมพร้อม แล้วลดแล้วเป็นยังไง
อืม
เงินจะเฟ้อขึ้นมาอีกหน่อยไหม
อืม
แล้วเงินจะไหลเวียนยังไง
โอ้
ถ้าเป็นผมทำ
เนี่ยครับ
financial programming growth programming เตรียมพร้อมเลย แล้วไปคุยรัฐมนตรีคลัง
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจมันคุยกันหรือเปล่า
ครับ
ไอ้เนี่ยรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยเนี่ย ไอ้สามคนเนี้ยนะ
ครับ
ครับ
ก็อยากให้คุย
อืม
ครับ